คุณผู้ชมฮะมาเจอกันอีกแล้วนะฮะในรายการ Auto Update นะครับ by Grand Prix Online นะฮะโดยพิธีกรนะฮะกังนำสไตล์นะครับหยวนกวินรัตน์นะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ในงาน Motor Expo ครับและตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันที่บูธของ Mercedes-Benz นะครับต้องบอกว่ารถโอ้โหสุดจริงอะ่ะแล้วก็มีไฮไลท์อยู่อีกหลายคันเลยทีเดียวนะซึ่งบอกว่ามีทั้งรถไฟฟ้า 100% มีปลั๊กอินด้วย แล้วก็เป็นรถแบบสปอร์ตแบบ super sport เลยดีกว่า สุดๆกันไปเลย แต่จะเป็นรุ่นไหนกันบ้างนะฮะแล้วก็มีข้อมูลลึกๆโปรโมชั่นเด็ดๆอะไร ไปชมกันเลย คุณผู้ชมฮะเราตอนนี้เราอยู่กันที่บูธของ Mercedes-Benz นะครับแล้วก็อยู่กับพี่อัดด้วยนะฮะพี่ดอมฮะสวัสดีครับพี่ดอมอัด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับบุญยประสิทธิ์นะครับผมก็เป็นเกี่ยวกับการสื่อสารองค์กร
ครับ ครับ
นะครับคราวนี้ก็มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเราด้วยนะฮะว่ารถที่เป็นไฮไลท์ของ Mercedes-Benz นะครับมีกี่รุ่นที่เป็นไฮไลท์ในงาน Motor Expo ครับ
Expo เรามี 3 รุ่นด้วยกันที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือ EQS 500 ถามว่ามันต่างจาก EQS ที่เราเคยเห็นยังไง ก็คือตัวนี้เป็นตัวที่ประกอบในประเทศแล้ว ทั้งตัวรถแล้วก็แบตเตอรี่ ก็คือประกอบที่โรงงานของธนบุรีประกอบรถยนต์เลย ก็เรียกว่าเป็นความภูมิใจแหละ เพราะว่านี่คือครั้งแรกที่เยอรมันเขายอมให้ประกอบรถไฟฟ้านอกเยอรมนี
เขาคุมเข้มมากเรื่องของมาตรฐานนะฮะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นก็ตัวนี้จะเป็นไฮไลท์ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยยังตอบคำถามหลาย ๆคำถามที่คนแอบนินทาเราเสมอว่า
ว่า
เวลาที่เอารถมาประกอบในประเทศเนี่ย แกตัดออปชั่นหรือเปล่าแก
ออปชั่นน้อยกว่าหรือเปล่าล่ะอะไรอย่างนี้
คันนี้เนี่ยจัดมาเต็ม เพราะว่าตอนที่เป็นรถประกอบนอกเนี่ย เราเป็นมอเตอร์เดี่ยวก็คือเป็นขับเคลื่อนล้อหลัง
ครับ
มาคราวนี้เป็นมอเตอร์คู่ก็คือขับเคลื่อน4ล้อเลย
โอ้โหแรงเต็มที่
นะครับ แล้วสิ่งที่จะต้องบอกก็คือ EQS เนี่ยด้วยความที่เราตั้งชื่อมันว่า EQS เพราะมันคือรถไฟฟ้าที่ไซส์ใหญ่ที่สุด คนก็เลยเข้าใจว่ามันควรจะต้องเป็น S Class หรือเปล่า แต่จริงๆแล้ว EQS คือรถที่ถูกสร้างมาเพื่อให้คุณเป็นผู้ขับขี่เอง เพราะ Entertainment ไอตัว Hyper Screen ทุกอย่างเนี่ยมันคือต้องขับเอง คนนั่งไปข้างๆ
ชอบ
ใช่ แต่ทีเนี้ยเราพอมาทำตลาดในเมืองไทยเนี่ยมันก็ต้อง compromise แหละ
ครับ
เพราะว่ามันก็จะมีนักธุรกิจมีลูกค้าที่ใช้ EQS อยากขับเองแต่ถามว่าในการจราจรแบบกรุงเทพเนี่ย
ไม่เป็นคนนั่งซะเยอะ
เราก็ไม่ไหวละให้นายกขับให้แล้วกัน
ครับ
เราก็เลยใส่เพิ่มมาคือใส่ Rear Seat Entertainment ให้มาด้วย นั่นก็หมายความว่าอันเนี้ยน่าจะครบรถแหละ
อืมชอบ
ถ้าคุณอยากจะขับเองเสาร์อาทิตย์ก็ได้ คุณจะใช้มันก็แต่ต้องคุยกันก่อนว่ามันไม่ใช่ S Class เพราะฉะนั้นไอ้ข้างหลังที่จะนั่งแล้วก็จะแบบยกขาสบายมันไม่ได้ขนาดนั้นเพียงแต่ว่าชื่อมันคือ
โอ้โหอลังการขนาดนั้น
EQS
ครับ
นะครับ ก็เข้าใจกันไปอันดับหนึ่ง
ครับผม
อันดับที่ 2 ของไฮไลท์ก็จะเป็นเจ้า C350e เนี่ย ข้อดีของมันก็คือมันคือ generation ที่ 4 แล้วของแบตเตอรี่ชุดนี้ นั่นหมายความว่ามันเป็นแบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จไฟได้ด้วยระบบ DC คือชาร์จตรง
ชาร์จเร็ว
ชาร์จเร็วเป็น fast charge แล้วก็คือ
ชาร์จแรงเลย
20 นาทีเนี่ยเต็มละ
โอ้โห
20 นาทีเต็มแล้ว แล้วหมายความว่ามันไปได้ไกลถึง 100 กิโลเมตร
นี่
ซึ่งผู้สื่อข่าวไป test กันเนี่ยทำได้ 120 ด้วยซ้ำไป
ไม่ได้ overclaim ด้วยนะอันนี้คือแบบว่าไปทำกัน
ครับ
test กันจริงๆ
ซึ่งทีเนี้ยก็ถามว่ามันตอบโจทย์ยังไงก็คือในลูกค้าที่ยังมีความคิดว่าฉันยังจัดระเบียบชีวิตฉันไม่ได้ในการใช้รถไฟฟ้าอย่างเดียวอ่ะ
ไม่ได้หรือยังแบบไม่คุ้นอ่ะ plug-in เป็นคำตอบ
ถูกเพราะว่า 100 กิโลไม่น่าจะมีใครบ้านไกลกว่า 100 โลแล้วถ้าทำงานในกรุงเทพ
<laughs> อาจจะมีแบบว่าเดินทางต่างจังหวัดแต่ก็คือว่าส่วนน้อยแหละ
ส่วนน้อยแต่ถ้าทำงานในกรุงเทพเนี่ยเจ้า C Class เนี่ย
เอาอยู่นะ
คือรถไฟฟ้าแล้วล่ะเพราะคุณแทบจะไม่ต้องเติมน้ำมันเลยนะครับ
สบายเลย น้ำมันบูดเอางี้ดีกว่าน้ำมันอยู่ถังน้ำมันบูดไปครับ
ถูกตามนั้นสุดท้ายมุมนู้น Legendary ละอันนี้คือ SL
คนที่ชอบเรื่องของสปอร์ตสุดๆนะ
ถามว่าไอ้เนี่ยเรามีรถเบนซ์ตัวไหนที่เป็น design icon ถ้าถามผมในฐานะลูกจ้าง
เฮ้ยโห
มีอยู่ 2 ตัว
คือ
SL
ครับ
กับ G Class นี่คือหนึ่งในตำนานของ Mercedes-Benz ที่จะนำมาให้คุณลูกค้าได้จับจองเป็นเจ้าของกัน ซึ่งต้องบอกก่อนว่าไอ้เนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้น
โอ้โหจัดเต็ม
เพราะนี่คือ SL 43 แล้วใน Variant ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะทยอยมาว่า
ครับ มาเพิ่มขึ้น
เอาข้อมูลมาให้ว่ามีรุ่นไหนที่สั่งได้บ้างนะครับ
คือต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ภายนอกที่สวยนะโอ้โหภายในนี่แบบงาม
มันถูกดีไซน์มาเพื่อแบบ
สุดๆเหมือนกันน่ะเต็มที่เลยจริงๆเนอะ
เหมือนเครื่องบินเลยอ่ะ ครับ เพราะนั้นก็เนี่ยครับ3ไฮไลท์ของบูธ Mercedes-Benz ในงาน Expo
ถามพี่ดอมก่อนเลยดีกว่าพี่ดอมไม่ได้บอกเรื่องของเกี่ยวกับราคาและโปรโมชั่นเลย
ราคาและโปรโมชั่น
ว่าโปรโมชั่นเด็ดที่มันจะมาในงานนี้สำหรับ
ราคาอ่ะ
Motor Expo ล่ะมีจะ
เราเริ่มต้นกันง่ายๆว่าณวันนี้ราคาที่ผมบอกนะวันนี้ก็คือ EQS ที่เราพูดไปแล้ว
ครับ
7 ล้าน 9 C350e 3,350,000 SL 11 ล้าน7 แสนนะครับ
ครับ 7
ถามว่าโปรโมชั่นคืออะไรโปรโมชั่นคือเราจะขึ้นราคาปีหน้าครับ
นี่ไงถ้าไม่จับจองเดี๋ยวจะราคาขึ้นอีก
ครับงั้นรีบมาจับจองกันซะ
ในงานก็อย่างที่บอกไปวันที่1ถึงวันที่12ธันวาคมนี้มาถามหาพี่ดอมพี่ดอมอยู่ไหนเอ้ยไม่ต้อง
นะครับ ช่วยได้เหรอช่วยได้เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ก็คนอยากมาเจอไงตัวท็อปไงบางทีคนก็อยากเจอตัวท็อป
อย่า อย่างนั้นเลย
<laughs> โอเค
ครับผม
ได้ครับนี่ก็คือ
ขอบคุณมากครับผม
สุดยอดที่มาเปิดตัวทั้ง3ตัวเลยนะฮะขอบคุณพี่ดอมมากๆนะฮะขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินชมด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับผมครับ
คุณผู้ชมฮะเรียกได้ว่าจุใจกันอย่างแน่นอนนะฮะพาคุณผู้ชมไปชมมาแบบเต็มที่เลยทีเดียวนะฮะทั้งรุ่นต่างๆที่เปิดตัวกันใหม่ๆนะครับรวมถึงโปรโมชั่นราคาเด็ดๆที่จะมามัดใจคุณผู้ชมนะฮะวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ Auto Update by Grand Prix Online นะฮะโดยพิธีกรกังนำสไตล์โดยหยวนเองเนี่ยนะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแต่อย่าลืมนะฮะ Motor Expo ครั้งที่ 39 เขาจัดกันที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับที่ Challenger Hall 1-3 ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 12 ธันวามาดูกันเถอะครับคุณผู้ชมไม่ได้มาซื้อรถก็มาดูนวัตกรรมใหม่ๆ It's come to the future ด้วยนะครับว่ายนตกรรมในอนาคตเข้าไปกันถึงไหนแล้วมาดูกันแล้วตอนนี้บอกโปรเยอะโปรเยอะมากๆอยากให้มาดูจริงๆครับถ้าดูไม่ไหวติดตาม Auto Update by Grand Prix Online ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ